หืมไก่
ไม่
เมื่อกี้อะไรนะพี่นุชาเดินสวยมากอ๋อ
ตอนที่เราเรียนอ่ะ เราจะมาก
มาก
เนาะ
บอกเลย
ตูดเป็นตูด
เดินไง
ตูดเป็นตูดอ่ะ
ก็
กินไก่ตะไคร้ให้หน่อยเดี๋ยวมันตะไคร้ไป
มีก้นอยู่แล้วก็ต้องสวมเป็นตูดแล้ว
กินตะไคร้ไม่เชี่ยวชาญอ่ะ
ตะไคร่
ใช่เลยอ่ะใครก็ตูดเป็นตูด
มันไม่เคยเลย
ตูดฉันก็เป็นตูดจะดูไหมล่ะ
ไม่ต้องดูก็เห็นละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนเดินอ่ะมันมีลายไง
เป็นตูด
เนี้ย
ปั๊บปั๊บ
ก้นไหมลูกก้นดูอยู่ข้างนี่ว่าก้นดูอยู่ข้างตูด
เออ
ฉันว่าออกอากาศไปแล้วแหละ ตั้งแต่มุกน้ำตาคอน่ะ
ไม่
เออฮาดู
ฉันว่าเขาถ่ายคุณไม่เชื่อฉันหรอ แล้วคุณนี่คุณก็จะมาถามว่ามุกเป็นอะไรลูก
มันไม่สนใจมันอยู่อย่างนี้ มันหลบไม่ได้หรอกออกไม่ออกช่าง อยากร้องก็ร้อง ไม่ต้องไง มีคนรอช่วยอยู่เยอะ
ตอนหนูร้องเป็นไงบ้าง ตอนหนูร้องเป็นไงบ้าง ตอนหนูร้องเป็นไงบ้าง
ดี
แต่พี่จะบอกว่า
แต่ตอนแรก feel ไม่ค่อยออกตอนหลัง feel ถึงออก
มันไม่ได้สร้างได้ในแบบแป๊บเดียวที่
เออรู้ไหมตอนหลัง
ใช่ป่ะ
ดูบอกแล้วแกทำได้เลยใช่ไหม
ได้อะไร คือเพลงที่เขียนไว้อะ
มันไม่ได้ง่ายนะโจทย์พิงค์ไม่ใช่ว่าทำได้
ตอนหลังดู relax กว่า ตอนแรกยังไม่ relax
นึกถึงตอนแรกที่ได้เข้าบ้าน
เลยครูเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้แบบแป๊บๆแล้วได้
ไอ้ทีนี้
เขาต้องให้อะไรที่มันเต็มที่ไว้ก่อน
ข้อสอง นึกถึง เพื่อนที่ได้ออกไป
เราได้ 20% 30% ก็ได้อะ
แล้วแบบไม่ได้กลับมา
เราได้ปะ
แล้วข้อสาม
ข้อสองนึกถึงที่แมนบอก
อ๋อ
ก็แบบ เหมือน อยากให้กลับมาแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ไง cannot be
ตักแกงจืดละ
เราแล้วไง
เราจะกินต้มเยื่อไผ่
เจ๊เดี๋ยวอ้วน แซ่บ แต่งมานี่ไปหมดเลย
ไม่ใช่แน่ใจว่า
ไม่เอาแล้ว
เรารอต้มอยู่นะคะ
เออเราต้อง
โอ้โหคนทาน แล้วไม่มีบอกกันว่ายังร้อนอยู่
เอ้า
สวัสดี
หมูมันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาบอกว่าฉันร้อนอยู่นะฉันร้อนอยู่นะ
ร้อนอยู่
โอ้ ดาวเป็น ขี้หมาแล้วตอนนี้
ไม่เท่ละกลับมาเป็นเบบี้มาแล้วเนี่ย ให้ character แบบตอน เป็นแม่ปริมสิ ถ้าเธอได้เลยน่ะ
แม่เป็น
อืม ดูพี่ก็ได้เป็นตัวอย่าง อืม
มันต้องแบบรวบแบบล็อกๆแบบ เขาไม่ให้แบบไม่ให้เนี่ยให้ขยม <laughs> ขยมตัว
เราล็อกอย่างเงี้ยหรอ
ก็กระชาก
นึกถึงพี่เออ่ะ
เออเหมือนพี่เอไง
ถึงพี่เอ
Daddy
ปาปี้
นี่
ถ้าพี่เออยู่พี่เอก็ทำท่าให้ดู
อร่อยนะ
เหมือนที่ ช่วงตัวเงี้ยเอาเท้าวางไว้ตรงแบบ เนื้อ เอาแล้วไง
ก็เคยแล้วเคยคิดว่าจะทำได้แต่ว่า feel มันไม่มา
แกไปคาดคั้นเอา feel ไม่ได้หรอก
อืม
ความรู้สึกนะแกรู้สึกเสียใจพี่ห้ามไงแกก็รู้สึกแบบ แกจะรู้สึกแกทำได้ก็อยู่ที่แก ความรู้สึกมันสอนกันไม่ได้
อืม
ถ้าแกบอกแกติดที่ความรู้สึกพี่ก็ไม่มีอะไร จะต้องบอกแกว่าท่านี้ท่าเพราะพี่รู้ว่าแกทำได้ถูกป่ะแต่มันอยู่ที่ข้างในที่แก ต้องแก้เองความรู้สึกอะถูกป่ะแต่ตอนเนี้ยอยากให้แบบ อยากร้องก็ร้องมันไม่ผิดอะร้องอะ ใครผิดใครจะมาด่าเราเราร้องอะ สนใจเขาดิ ก็อยากร้องใครไม่อยู่นี้ไม่รู้มันกดดันไง แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกครั้งเนี่ยก็ทำได้ดีทุกครั้งพี่ก็เชื่อว่าแกทำได้ดี
อืม อืม
ตลอด
มุกเป็นคนที่ทำดีที่สุดในกลุ่มนะทุกครั้งเลย
ดีที่สุด เทียบเอาไม่ต้องในกลุ่มในทั้งหมดอ่ะ
อืม
โอ้ย
เอาก็ฉันเคยพูดแล้ว ก็เวทีนี้มีเสน่ห์
แต่ว่าวีคนี้มัน
ลุงวิ่งนี่ถามว่าใครสบายใจบ้างมีคนสบายใจไหมลองได้แน่นอน
อืม
100%
เป็นจุดอ่อน
ให้มุกมาทำเป็นพี่มุกก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
ถ้าแกทำเต็มที่แล้วมันได้เท่าไหนก็ดีใจว่าแกทำเต็มที่อะไรวะ
อืมค่ะ
ไม่มาเหรอเนี่ย
โอเคไหม โอเคขึ้นไหม
เอาแล้วไง
เอาแล้วแม่
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
เอาอีกคนแล้วไง
เป็นไรอ่ะโอ้มาอีกคนแล้วไงนี่มาแต่ในห้องไงจ้ะ มาแล้วไง
แกร้องไห้ทำไม เอาแล้วไงต่อไปนี้ใครท้อฉันเหวี่ยงนะ
ไม่รู้
น่าลมเสียอยู่นะ
เออโลกเสีย
ใช่
ดังขึ้นดังเลยไง
มาแล้วไง ได้
ขึ้นเลยอ่ะ
ไม่งั้นมาแลกกันเดี๋ยวฉันร้องเพลงเธอเธอมาร้องเพลงฉัน
โอ้ย
ห้ามร้องให้เพราะด้วยไง ขอบคุณค่ะ
มันเป็นไงไม่เข้าใจ วิ่งแล้วนะ
วิ่งไหนนะ
แล้วก็มันเครียดเลย เอาร้องเอาเต้นมาใส่
วิ่งไหนแล้วร้องไม่เพราะ
ไม่ใช่เราไม่เพราะหมายถึงว่าเรากังวลอย่างที่แบบอย่างเงี้ย
วิ่งนั้นวิ่งอะไรวะ
พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ไม่ ไอ
เป็นเพลง
ขายยาว
อืม
อร่อยอ่ะแกงจืดอร่อยเรากินอีกเรากินอีกเรากินเยื่อไผ่ต่อเยื่อไผ่ให้หน่อยเลย
ไม่รู้เป็นเพลงอะไร ปีที่แล้วป่ะปีที่แล้วเป็น
วิ่งนู้น
ปีก่อนเป็นอะไร
แล้ว
เออปีก่อนเพลง
วิ่งก่อนนู้นเลย
เพลงประกอบละครไม่ใช่ หาเพลงประกอบละครเป็น
วิก ที่ทีมงานเลือกให้
เรามีซุปแล้วนะ
เป็น
ชอบอ่ะชอบฮิปฮ
เป็น My Minute ป่ะล่ะ
อปอ่ะ
My Minute ป่ะ
เออใช่
อะไรอ่ะ
ทั้งห่วงพี่ก็ยังไม่เคยเจอเพลงพี่ที่ชอบที่พี่บอกอ่ะ ไม่ถนัดหมดอะ เชื่อเลยถ้าทำได้ เชื่อว่าเราทำได้เราทำได้ ไม่ก็ลองคิดว่า
ชอบอ่ะ
เห็นภาพคนล็อกๆรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ดาเป็นต้น
เล่นได้หน่อย
พี่ซานิอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเล่นทำไงอ่ะโค้ชเหรอ
เราก็จินตนาการอ่ะ
ไม่แบบเวลาเดินอะไรอย่างเงี้ย
ยังต้องอยู่
ไม่
ไม่รู้ว่ามันต้องเดิน
เออมันต้องแบบ
คือตอนนี้เราต้องจินตนาการว่าเราอ่ะเป็นพี่ดาหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นเขาเดินยังไงอ่ะเราก็เดินอย่างนั้นเราต้องรู้สึกก่อนว่าเราเป็นเขาอ่ะ แล้วถ้าเดินเราก็จะเปลี่ยนไปเองแต่วันนี้ตอนร้องเพลงก็เปลี่ยนไปนะ
ยังไม่ใช่อ่ะ มันแบบ
ตอนคาร้องเพลงนะเห็นตัวเองเหรอ
เออ
คาร้องเพลงนะเห็นตัวเองเหรอ
ไม่มันแบบไม่ร้องแล้วมันแบบ มันต้องล็อกกว่านี้อ่ะ
เช็ดมือไม่ได้เป่านะเช็ดมือ
เช็ดไม่อยู่
เขาไม่ได้อยากให้ล็อกแต่ว่าเขาอยากให้ได้ inner คนที่ล็อก
เออนั่นแหละ
ของเราค่ะแข็งแรงไปต้องเปลี่ยนเป็น
เอาคิดง่ายๆผู้หญิงกวนตีนอะ
เซ็กซี่
ผู้หญิงเถื่อนอะ
เพื่อน
ทำตัวเถื่อนๆหน่อยเหมือนอีนันอะเถื่อนๆเนี้ย
เถื่อนอะ
เดือนดิ
ก็เถื่อนอยู่แล้ว ก็แค่อะไรอ่ะก็แบบ
ทำอะไรไม่ต้องแคร์ชาวบ้าน
ก็ไม่ทำ ไปเรียนโยคะก็ไม่โยอ่ะง่วงอ่ะ
หลับไม่ตื่น
หลับอ่ะเลวอ่ะ เออล้อเล่นล้อเล่นปวดหัวจริง
บีมมีใครบ้างอ่ะ ก็พี่นั่งอยู่เนี่ย
ผมไม่ต้องไม่ทำ
ผมไม่ต้องทา
บีมอยู่ไหนอะ
ผมไม่ต้องทาเพลงพี่ต้น